Bigfoot Thailand นะครับ NK การช่างนะครับ Modify เสือดำนะครับ Bigfoot Thailand นะครับยาง 66 นะครับ Bigfoot 1 ใน 6 คันเมืองไทยนะครับนี่นะครับ เป็นงาน Modify ใหม่นะครับ CK การช่างนะครับ เป็นส่วนหนึ่งในการรังสรรค์นะครับ Modify นะครับ เจ้าเสือดำนะครับ โด่งดังจาก ละครทางช่องเจ็ดสีนะครับ สารวัตรใหญ่นะครับ เจ้าเสือดำอโยธยาคันนี้นะครับ ก็ รถคู่บุญนะครับของเฮียกุยนะครับ NK 4x4 อยุธยานะครับ นี่นะครับ ชิ้นส่วนต่างๆนะครับ ของเดิมนะครับ เป็นงานชุบนะครับ เป็นงานเหล็กนะครับ ของเดิมนะครับ เป็นสนิม ถลอกลอกตามสภาพนะครับ CK การช่างนะครับ ลอกสีเดิมออกทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนตรงไหนนะครับ ที่อื่นทำมายังไงนะครับ CK การช่างนะครับ ทำงานระบบโรงงานนะครับ เหนือกว่าระบบโรงงาน 2-3 ขั้นตอนนะครับ ที่อื่นทำแบบไหนนะครับ ลงสีจริงเลยนะครับ หรือสี power coat โดยตรงนะครับ CK การช่างนะครับ ทำเหมือนทำสีรถยนต์ภายนอกทุกขั้นตอนนะครับ ลอกสีเดิมออกใหม่หมดนะครับ ตีพื้นใหม่นะครับ ใช้สียึดเกาะอีพ็อกซี่อย่างดีนะครับ ต้นทุนเท่าไหร่ไม่ว่านะครับ เสียหน้าไม่ได้นะครับ ทุกขั้นตอนนะครับ ใช้ของ วัตถุดิบเกรดพรีเมียมนะครับ ของเดิมนะครับ ลอกสีเดิมใหม่ออกหมดนะครับ นี่นะครับ ตรงจุดไหนนะครับ เป็นสนิมนะครับ ชิ้นงานเป็นรอยนะครับ ปัดใหม่นะครับ ขัดใหม่นะครับ นี่นะครับ หลายๆจุดนะครับ การตัดเหล็กตัดชิ้นส่วนมานะครับ เป็นร่องรอยนะครับ มีคราบมีบารีดนะครับ สีกันช่างนะครับ หินเจียใหม่นะครับ นี่นะครับ แต่ใบถูนะครับ ใบขัดนะครับ ปัดใหม่นะครับ นี่เห็นไหมครับ คราบสนิมสีเดิมนะครับ เก็บทุกรายละเอียดนะครับ อย่างที่บอกนะครับทุกขั้นตอนนะครับ CK การช่างอยุธยานะครับ เราไม่ขายอาชีพด้วยความมักง่ายนะครับ ของเดิมนะครับ สภาพอย่างที่เห็นนะครับ ทุกขั้นตอนนะครับ ตัวนี้เป็นในส่วนของ ถ้าพูดง่ายๆก็รถยนต์ทั่วไปก็จะเป็นในส่วนของกังแข้งนะครับ ตัวนี้เป็นแผ่นเพจนะครับ ตัวนี้เหล็กอย่างหนานะครับ เป็นงาน handmade งานสร้างนะครับ ขึ้นมานะครับ เฉพาะรุ่นนะครับ เป็น ของเจ้าเสือดำนะครับอยุธยาโดยตรงนะครับนี่ครับ NK การช่างนะครับ 4x4 นะครับ นี่นะครับ ชิ้นส่วนต่างๆนะครับ นี่นะครับ ตัวครอบ จุดต่างๆนะครับ ครอบโช้คนะครับกันสะบัดกันเซนะครับจุดปิดนะครับ ชิ้นส่วนต่างๆนะครับน้ำมันเบรกนะครับหัวเพลาหน้าเพลาหลังนะครับ แผ่นเพจนะครับ ตัวนี้เด็ดพี่นะครับ request มาเป็นในส่วนของ Kevlar นะครับโทนสีเหลือบๆนะครับ ออกแบบมาสไตล์ในส่วนของ ตัวเอเลี่ยนนะครับหรือไม่ก็ Predator นะครับนี่นะครับ CK การช่างรังสรรค์แต่งเติมเสริมหล่อนะครับอย่างที่บอกนะครับของเดิมมาสภาพไหนนะครับหล่อกลับไปหรือมาเลขที่นะครับ Kevlar นะครับตัดสี liner นะครับ นี่นะครับชุดหัวกะโหลกชุดนี้นะครับโดดเด่นทีเดียวนะครับเห็นไหมครับ สี liner นะครับเม็ดละเอียดนะครับอย่างดีนะครับแข็งโป๊กๆนะครับสม่ำเสมอนะครับนี่นะครับ จุดนี้นะครับเป็นกันแข้งตัวใหญ่นะครับ ของเจ้าเสือดำอโยธยานะครับซีแกงช่างอยุธยานะครับเป็นร้านเคลือบลายไม้ลายเคปล่านะครับจุดนี้นะครับนี่นะครับพร้อมติดตั้งนะครับส่งงานเด็ดพี่นะครับนี่นะครับ EP ต่อไปนะครับจะ รีวิวให้ชมนะครับตอนประกอบติดตั้งเสร็จนะครับ นี่นะครับส่งมา ถึง EP ที่7แล้วนะครับเป็นงานสร้างนะครับก็ ถือโอกาสมาให้ดูนะครับว่าตรงไหนอยู่ตรงไหนนะครับรีวิวให้ชมเรื่อยๆนะครับ ชิ้นส่วนต่างๆนะครับคันชักนะครับ ซุ้มโช้คนะครับ ยางรองโช้คนะครับ แขนนะครับนี่นะครับ เพลานะครับนี่ช่วงล่างงานเทพนะครับ EP ที่แล้วนะครับอย่างที่บอกนะครับอลังการช่วงล่างงานเทพนะครับ by CK การช่างอยุธยานะครับ จุดยึดต่างๆนะครับ นี่นะครับของเดิมนะครับนี่ไหมครับสภาพ ตัวที่ทำกับตัวไม่ทำนะครับต่างกันราวฟ้ากับเหวนะครับ CK การช่างนะครับอย่างที่บอกนะครับเป็นงาน เคปล่านะครับลายไม้ สี liner นะครับทั้งเคปล่าทั้งลายไม้นะครับทำได้มากกว่า12สีนะครับหนึ่งเดียวนะครับ ดูเพลินๆนะครับงานสร้างนะครับอลังการช่วงล่างงานเทพนะครับ งานเล็กงานใหญ่นะครับ CK การช่างนะครับลักษณะนี้นะครับ หลังจากติดตั้งนะครับรับประกันตลอดใช้งานนะครับ ไม่รับประกันอยู่3กรณีนะครับชัดๆนะครับอุบัติเหตุจากการใช้งานนะครับอุบัติเหตุจากการใช้งานก็ หลักๆนะครับโดนช่างนะครับโดนเครื่องมืออะไรประมาณนั้นครับตากแดดตากฝนตากไปนะครับทุกชิ้นส่วนนะครับ เดี๋ยว EP ต่อไปนะครับติดตั้งน่าจะครบ ทุกจุดนะครับเดี๋ยวจะไล่ ถ่ายให้ชมนะครับฝากด้วยนะครับ CK การช่างอยุธยาสวัสดีครับ